เอาในกระมัง
ครับนี่แหละ
เราเอาปลายเอา
อืม
มาแล้วเอาปลายเข้าไปแล้วค่อยตักที
เออเขาใส่อีกก็ได้เพื่อความหอมความหยังก็เอาลำอ่อนใส่อีกก็ได้
เราเอากระมังใหญ่เราเอากระมังหม้อใหญ่แล้วค่อย
เออครับนี่แหละ เพราะว่าใส่เพื่อหยังเพื่อมันจะลดฝุ่น เอาห้ำอ่อนใส่มันจะลดฝุ่นลงได้เยอะ ถ้ามีแต่แกบเปล่าๆมันจะมีฝุ่นมันจะมีฝุ่นหลาย วิธีปรับก็ ช่วงแรกๆจะได้ปรับบ่อย เพราะว่ามันห่างกัน
เอาลงตัว
เพราะว่าหินมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมลูกหนึ่งก้อนกลมมันขัดกันน้อยเดียว เนี่ย
สองก้อน
ถ้ามัน สัมผัสได้มันก็ไหลเร็วครับ
ได้โดนมันได้บันคืนนี่
ประมาณ ถ้าใส่อยู่ตลอดนะวันละ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนี่ซ้ำมือหนึงนี่ก็คือว่า เกือบปี
อืม
7-8 เดือนได้ ครับแต่ถ้าใช้ไม่หนัก วันละ3 ชั่วโมงนี่ปีกว่าครับเป็นปี
ถึงก็ต้องใส่
ขึ้นอยู่กับหัวใส่ครับ แต่กับลูกหนึ่ง2,500ลูกนี้1,300ลูกหน้า1,300สั่งเคอรี่เลยโทรไปผมส่งเคอรี่มาให้เลย แต่ลูกนี้กลมเนี่ยต้องเปลี่ยนแกนกลับมันต้องส่งแกนไปฟอก
คุณ
ครับราคา2,500
น้าคุณ
ครับ
อ๋อเรามาดัก ทำไปเล่นเนาะดักมาเห็นหุ่นออกไป เล็กหน่อยเห็นหุ่น
เอาพ่นเอาลำอ่อนใส่อีกก็ได้ให้มันนั่นมันจะบ่ค่อยมีเลยล่ะ
ไม่ไหวเลย
จักบาท
ตัวนี้ครับ25,000ครับ25,000มอเตอร์3แรง
ครับครับให้มันดังแบบนี้เลยสิ
แม่นครับแม่น แต่กระบวนว่าให้มันละเอียดต้องอัดเข้าแรงนะโมแม่นนะ อัดแรงนี่มันจะเหนื่อยเด้ มันจะฮ้อนเครื่องจะฮ้อนแต่ทำงานบ่ได้โดน ไอ้โดนคือว่ามันฮ้อนโดนบางทีมันเป็นน้ำเลยเด้ ครับไอน้ำขึ้นเลยครับมันฮ้อนโดนเฮาขัดเลยให้มันขัดเรื่อยๆมีเสียงดังนี่แหละมันก็จะไหลเรื่อยๆครับ ตัวนี้ ครับเป็น มอเตอร์3แรงนะครับมอเตอร์3แรงติดตั้งนะครับตอนนี้ กับเครื่องสีข้าวนะครับ ที่ลูกค้าเคยติดตั้งมาแล้ว ครับ เป็นโม่บดแกบ12 นิ้ว3แรงนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นเครื่องสีข้าวนะครับ
ชั่วโมงหนึ่งมันได้กิโล
ชั่วโมงหนึ่งโดยเฉลี่ยผมการันตีลูกค้าน้ำหนักแกไปอยู่30
ประมาณ
โลต่อชั่วโมง
30 โล
ครับ อาจจะมากกว่า ครับ เพราะว่าน้ำหนักแกบมันเบาเนาะ ครับ
30 โล